สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูแคคตัสหางลิงด้วยกันนะคะ แคคตัสหางลิงนี่ ตัวนี้เราซื้อมานานแล้วนะคะ ตอนที่เราได้มานี่จะมีสามหน่อ มีหน่อนี้ หน่อนี้ แล้วก็หน่อนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดเอาไปชำ ตอนนี้ผ่านมานานปีกว่าสองปีแล้วนะ นี่เขาก็จะแตกหน่อใหม่เยอะเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แตกออกมาเยอะเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนดินเขาเลย เนี่ยผ่านมานานแล้ว เขาไม่ไม่ค่อยจะสวยแล้วนี่ ต้องได้เวลาเปลี่ยนดินนี่เต็มกระถาง เราก็ทำกระถางไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินกัน เราจะเทกระถางแคคตัสแล้วนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเอาแคคตัสออก ก็ดินข้างในก็เป็นขุยมะพร้าวนะคะ กับมะพร้าวเพื่อนเยอะนี่เขามีรากแล้วนะคะ เราก็จะตัดรากของเขาออกมาเลย เขามีรากของเขาเอง เราจะตัดแยกจากไอ้ตัวเนี้ยเป็นหน่อเดิมหน่อใหญ่ของเขา เราจะแยกออกมาทุกอันเลยนะคะเนี่ย ดินแคคตัสที่เราผสมนี้นะคะ ก็จะมี ดิน ใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ มีหินภูเขาไฟ มีปุ๋ยคอก มีปุ๋ยคอก มีหินเกล็ด มีทราย เออไม่ ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยคอกที่หมักแล้ว แล้วอันนี้เราก็ ผสม ออสโมโคสลงไปเลย เทลงไปเลยแล้วก็คลุกไปพร้อมกับดิน เพื่อนๆใส่กันแมลงด้วยนะคะ ยากันแมลง ผสมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอากระถาง ที่เราเตรียมมาไว้สำหรับปลูก นี่ก็ ทำเอง ลองข้างล่างสักหน่อยหนึ่งนะ ลองกาบมะพร้าวขึ้นมาประมาณเท่านี้ นิ้วกว่าๆ ก็ลองดูนะคะว่าจะใส่ กี่หางดี นี่เราใส่สักสองหางแล้วกัน เราจะใส่ดินเต็มอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้ก็เสร็จหนึ่งกระถาง ที่เหลือเราก็จะทำแบบนี้อีก เดี๋ยวเอาไปแขวนไว้ก่อน เสร็จแล้วเพื่อนๆก็นำมาแขวนไว้ที่ เป็นร่มลำไรนะคะ นี่เราก็แขวนกับ กิ่งไม้ต้นไม้ แบบนี้ แล้วก็ รดน้ำได้เลย ตรงที่มันเปื้อนดินเราก็ลดเลยก็ได้ เพราะเดี๋ยว ดินเขาก็จะค่อยๆหลุดไปเองนะ รอบแรกนี้เราลดลงไปให้มัน ดินมันชุ่มให้ถึงราก ข้างล่าง ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ